จังหวัดศรีสะเกษได้จัดพิธีรับมอบข้าวสารช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยในวันนี้ครับที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารในโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดร่วมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับได้พร้อมใจกันจัดโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดร่วมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีโดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตันซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประสบนิกรชาวไทยทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริด้านการเกษตรในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษได้มอบข้าวสารจำนวน หก ตันให้แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมรวมไปถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคม ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพสุวิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน